สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่ฟ้ามาฉีดวัคซีนอีกแล้วนะคะ
กลัวไหมคะพี่อิงฟ้า
ไม่กลัวค่ะ
แล้วจะเจ็บไหมนะ
ไม่เจ็บค่ะ ขอคิดดูเดี๋ยวพี่ฟ้าขอคิดดูก่อนนะ
ขอคิดดูว่าอะไรคะจะร้องไห้ไหมคะ <laughs> คิดดูก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวคิดดูก่อนนะคะ
ไม่ร้องค่ะ
ไม่ร้องเหรอคะโอเคค่ะ
EP และหลักสูตร ทั่วไปครับ EP
EP ครับใช่ครับ
เก่งจังโอ้ได้ดาวสวยจังเลยเอาวิตามินซีไหมลูก
ขอบคุณค่ายัง
มีสีอะไรบ้างคะมีสีอะไรบ้างลูกมีรูปหัวใจด้วย
มีสีอะไรบ้างดูสิ
น้ำหนักดีจัง
มีสีอะไรบ้าง
จะเป็นพี่แล้วนะกี่เดือนแล้วเนี่ยป้า
5 เดือนกว่า
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ดีใจด้วยได้น้องชายแล้ว
ครับเดี๋ยวผมจับให้ไม่เป็นไร
อิงฟ้า ป๊าป๊าจับไว้นะจับมือไว้นะครับอิงฟ้าไม่ดิ้นนะคะ
นี่ ดูไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์
ไม่ดิ้นนะคะหายไฟกันไม่ร้องนะครับ มดกัดจะเป็นเจ๊
นี่ดูนี่ดูนี่
ได้ยินเดี๋ยวน้องได้ยิน
ดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มีกี่ตัวมีกี่ตัวมีกี่ตัวนับดิดูที่มีกี่ตัวมีไดโนเสาร์กี่ตัวลูก
อิงฟ้ามี
มีกี่ตัวคะหนึ่งสองนับเร็วสาม
เลย สี่
สี่
ห้าหกเสร็จแล้ว
แปดเก้า 10เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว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 โอ้โหสบายนะ นิดหน่อยใช่ไหม
ไฮไฟเก่งจังไฮไฟ
ฉันเป็นเจ้าหญิงแสนสวยฟ้าน่ารักสดใส
ฉันเป็นเจ้าหญิงแสนสวยอิงฟ้าน่ารักสดใสเหรอคะว้าว
บ๊ายบายด้วยสิลูก
ฉันออกมาจากโดนัท
ฮะ ฉันออกมาจากไหนนะคะ
โดนัท
โดนัท
ไอศครีมออกมาจากไอศครีม
ออกมาจากไอศครีมโอ้เจ้าหญิงไอศครีมโดนัทเหรอคะ
ใช่ เจ้าหญิงใช่
ไหนเจ้าหญิงหมุนตัวหน่อยสิคะ ว้าว